สวัสดีครับผมครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้จงมีวิธีการทำผัดมะเขือยาวกุ้งสดนะครับแล้วก็ใส่หมูสับด้วยนะครับมาฝากกันนะครับเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยครับผมมะเขือยาวแน่นอนนะครับจะใช้หนึ่งลูกยาวๆใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็หั่นแช่น้ำเกลือไว้น้ำเกลือก็คือน้ำที่ละลายเกลือธรรมดาเราเนี่ยนะครับ หนึ่งเพื่อให้มะเขือไม่ดำด้วยนะครับนี่นะครับหั่นชิ้นตามชอบเลยนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะต้องนำไปทอดก่อนนะครับ กุ้งนะครับกุ้งสดผ่าหลังเอาเส้นดำออกให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องผัดวันนี้จะมีกระเทียมพริกนะครับจะโขลกไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เต้าเจี้ยวนะครับอันนี้คือน้ำล้างครกจากที่เราโขลกตรงนี้นะครับ พริกชี้ฟ้านะครับพริกไทยอันนี้ใบโหระพานะครับ หมูสับนะครับหรือว่าหมูบดนี้นะครับ ซอสหอยนางรมนะครับน้ำตาลทรายซอสถั่วเหลืองนะครับซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับน้ำมันสำหรับผัดนะครับ น้ำปลาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จะมีนี่เลยยกกระทะให้ดูเลยน้ำมันสำหรับทอดนะครับเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับตอนนี้เรามาทอดกันเลยนะครับน้ำมันจกร้อนแล้วก็ หลังจากที่เราแช่น้ำเกลือนะครับก็เอาไปใส่ตะแกรงกระชอนอะไรอย่างนี้แบบนี้นะครับให้มันสะเด็ดน้ำมันสักนิดนึงก่อนนะครับ แล้วก็ลงทอดได้เลยครับ เราจะทอดแค่พอสุกนะครับฉะนั้นไม่ต้องใช้น้ำมันแรงมาก วิธีนี้จะทำให้มะเขือสุกแน่นอนนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ดำจนเกินไปเวลาที่เราผัดนะครับ แต่ถ้าใครชอบแบบเป็นก้อนๆเลยนะครับแข็งๆเลยก็ไม่ต้องทอดก็ได้นะครับ ส่วนตัวโจชอบทานมะเขือที่สุกนิ่มๆนิดนึงนะครับเวลาทำเมนูผัดนะครับ นี่นะครับสุกแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตักพักเอาไว้ก่อนให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ต้องทอดนานเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละเวลาที่เราไปผัดมันจะยิ่งเละไปใหญ่นะครับ หลังจากที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราจะเข้าสู่ขั้นตอนการผัดนะครับก็ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องผัดนะครับก็คือพริกกับกระเทียมนะครับอันนี้นะครับ ผัดจนหอมก่อนนะครับ จากนั้นตามด้วยหมูบดนะครับ เมนูนี้ใครจะผัดกุ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับแต่โจ๊กผัดผสมไปเลยก็ได้เพราะว่ากุ้งวันนี้ค่อนข้างตัวเล็กนะครับฉะนั้นสุกง่าย เดี๋ยวเราผัดจนหมูสับเริ่มสุกสักครู่หนึ่งก่อนนะครับค่อยใส่กุ้งนะครับ นี่นะครับพอหมูสับเริ่มสุกแบบนี้นะครับก็จะเป็นกุ้งสดนะครับใส่ไปได้เลยครับ เราจะรอจนกว่ากุ้งเริ่มสุกนะครับ ตรงนี้ใช้ไฟแรงนิดนึงนะครับ พอกุ้งเริ่มเปลี่ยนสีนะครับเราจะปรุงรสชาติเลย อันดับแรกนะครับใส่น้ำล้างครกลงไปก่อนเล็กน้อยนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยเต้าเจี้ยวนะครับ ซอสถั่วเหลืองนะครับ พริกไทยป่นครับ น้ำปลานะครับ น้ำตาลทรายครับ แล้วก็ น้ำมันหอยครับผม ผัดให้ทุกอย่างเข้ากันดีสักนิดนึงก่อนนะครับ ถ้าใครจะใส่ซีอิ๊วดำเพื่อเพิ่มสีสันก็ได้นะครับ นี่นะครับจะได้มาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับใส่มะเขือที่เราทอดลงไปเลยนะครับ ใครชอบน้ำแห้งเร่งไฟแรงผัดนานกว่าเดิมนิดนึงนะครับ โจชอบให้มีน้ำนิดนึงเมนูนี้เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราใส่ใบโหระพาลงไปนะครับมันจะดูดน้ำไปมากกว่านี้นะครับ ใครชอบสีค้ำใส่ซีอิ๊วดำนะครับอย่างที่บอกนะครับ โรยด้วยพริกชี้ฟ้านะครับ เพิ่มกลิ่นหอมแล้วก็แต่งหน้าตาสีสันของเมนูนิดนึงครับ จากนั้นนะครับเร่งไฟแรงๆเลยนะครับ ตามด้วยใบโหระพานะครับ ผัดให้สุกนะครับ จะสังเกตว่าพอเราใส่ใบโหระพาลงไปนะครับน้ำมันจะลดลงไปนะครับฉะนั้นเพื่อนๆต้องกะให้ดีๆนิดนึงนะครับเวลาผัดก่อนจะใส่ใบโหระพานะครับถ้าเราผัดแห้งเกินไปมันจะกลายเป็นเมนูที่แห้งกังไปเลยนะครับ ส่วนตัวโจชอบทานเมนูนี้แบบมีน้ำเล็กน้อยนะครับเอาไปคลุกข้าวนะครับ แต่ถ้าใครชอบแบบแห้งๆเลยก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ นี่นะครับพอใบโหระพาสุกนะครับมันก็จะพอดีนิดนึงประมาณนี้ นี่นะครับ อ่า ปิดไฟได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ผัดมะเขือยาวใส่กุ้งสดใส่หมูสับนะครับ ในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับ เมนูนี้สีสันจะอ่า standard นิดนึงคือเดิมๆนิดนึงนะครับ เราไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำเยอะนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราตักใส่จานกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผัดมะเขือยาวกุ้งสดหมูสับในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับ เพื่อนๆสามารถทำทานกันได้นะครับ วิธีทำอัตราส่วนก็ตามนี้เลยครับ อัตราส่วนโจ๊กเขียนให้ด้านล่างนะครับ ถ้าใครดูที่ขึ้นในวิดีโอไม่ทันนะครับ เพราะว่าโจ๊กก็ขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะครับ ใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โจ๊กหาส่วนผสมมาแบ่งปันกันครับผม วันนี้โจ๊กต้องขอบคุณมากๆ อย่าลืมกดติดตามให้กันในทุกช่องทางด้วยนะครับ เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับโจ๊กนะครับ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ